ฝนตกเล่นกันน้ำไม่เคยท่วม
น้ำมันเออเออเออมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ แต่มันท่วมพรวดเดียวเข้าบ้านเลยค่ะ
อืม
มันมาเร็วมาก
อ่า
เพราะ ไอ้นั่นน่ะ เขาว่าทางโน้นมันแตกทางพระปิ่นเกล้าเลยมันทะลักใหญ่
อืม แล้วตอนนี้เดือดเดือดร้อนกันยังไงบ้างครับ
ก็อาหารการกินก็ไม่ได้ออกไปหาซื้อเก็บไว้หรอกค่ะ ที่เทนเว่นก็เกลี้ยงหมดมาม่าก็ไม่มี
อืมแพงไหมของแพงขึ้นไหม
แพงขึ้นค่ะ ไข่อย่าง ลังละไอ้แผงละร้อยยี่สิบขึ้นเป็นร้อยแปดสิบ
อืม อย่างอื่นอ่ะแพง
แพงตามหมดนะฮะผักหญ้า
อืมมาม่าก็แพงอ่ะ
มาซองละสิบแล้วค่ะ